เหมือนเขานะครับ ผมต้องช่วยผายปอดไหมครับเนี่ยเดี๋ยวก่อน
คิมิโนโตะกันเสียง มาเดี๋ยว กูดูท่าแล้วเอาจริงนะเนี่ย ไม่รู้สึกกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกันครับ
คุณจะผายจริงๆเหรอคุณกล้าผายเหรอ
ก็คุณสั่งให้ผมผายอ่ะ
โอ๊ย ฉันเป็นลม
เป่าตูดเป่าตูด
เดี๋ยวผมช่วยเองผมช่วยเอง
เป่าตูดเลยเป่าตูดเลย
ผมช่วยเอง
หมอกงต้องให้ดุๆหน่อย
หมอก็ว่าให้ดู
เป็นเวลาเดียวที่เจ้าหนุ่มอัศวินอาถรรพ์เลี้ยงม้าได้รับบาดเจ็บมา
เฮ้ยนี่มันใครวะพี่
ไม่รู้เราดูไม่ตกใจกันเลยอะ
มันมาอยู่ในซ่องเราได้ไงเนี่ย
<laughs> มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ
มันเป็นอะไรมา
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ย หมอกกมานี่ดิ
นั่นสิครับผมกำลังจะขึ้นไปดูเลยครับแต่ติดกางเกงมากเลยครับแป๊บนึง
มันล้างเป้าไว้ดิ
จริง
หมอเสริมมาป่ะครับ
ที่ผายหมอเขาทำหน้าเขาไม่ได้ทำอย่างอื่น
เสริมกระดูกอ่ะ
อ๋อเสริมกระดูก
มันเดินมันจะขัดหน่อย
นี่ใครครับเนี่ย
ไอเนี่ยมันป่วยมามันเจ็บมา
เฮ้ย โอ้ยดูสิเลือดโสมกาย
เขาเจ็บมา
เออ
เขายังหายใจอยู่ไหมครับ
มันเป็นยังไงเนี่ยหมอ
ดูท่าทางแล้วถ้าไม่หายใจต้องทำ CPR นะครับ
ฮะ
ขอปั๊มได้ไหมครับ
ขอปั๊ม
ปั๊มหัวใจ
อาจจะต้องผายปอดเพิ่ม
เนี่ยไปข้างหน้าเนี่ยอีกประมาณ4 กิโลเมตรมีปตท.อยู่
อันนั้นมันปั๊มน้ำมัน มันหมายถึงปั๊มหัวใจ อาการอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอะหมอ
คุณ อาจจะมีภาวะ hypoglycemia นะครับผม
ฮะ
อาจจะต้องการน้ำตาลเพิ่ม
ภาวะอะไรนะ
hypoglycemia ครับ ไหวไหมครับ
หมูเด้งเหรอครับ อะไรที่โปอะไรปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้นี่ภาวะไฮโปไฮเซเมีย
คุณ เขายังหายใจอยู่ครับ
เขาต้องไหน
ยังหายใจอยู่
เขาต้องได้
เอาอย่างนี้ไทเกอร์
ครับผม
เอ็งเคยเห็นนกไหม นกเนี่ยเวลามันร่วงลงมาใช่ไหมมันยังไม่ตายเนี่ยเขาจะหยิบนกมาเป่าตูด
เป่าตูด
เป่าตูดเดี๋ยวฟื้นเลย เอ็งเป่าตูดเลย
จัดไปลูกพี่
เออไอ้หนูเป็นไงบ้างวะ เฮ้ยดู เฮ้ยเป่ายังเรา เป่าแรงๆนี่เป่าแรงๆมันจะได้ฟื้นเออดีดีดีไอ้ไทเกอร์ พอไทเกอร์ไข่ก็เพิ่มหมดแล้ว
แน่
บอกให้เป่ามัน
อ๋อ
เป่ามันดิ
ต่อมัน
ไม่ได้เรื่องเลยมานี่ เออ นี่ขนาดข้ายืนบนเตียงนะเนี่ย นี่ขนาดกูยืนบนเตียงนะเนี่ย มีน
ครับผม
คุณปั๊มหัวใจไม่อยู่แล้ว ไอ้พวกสลบอย่างเงี้ยคุณผายปอดเลย
ต้องทำยังไงฮะ
ฮะ
ทำยังไงฮะ
ผายปอดไงเอามืออุดจมูกแล้วก็จูบปากแล้วก็ดึง
ไปทำเหมือนรู้ ผายปอดนะเขาให้ผ่าหน้าอกแล้วก็จับปอดออกมาแล้วก็ทำงี้
นี่หมอมือว่างไม่หวานตบทีดิ คนละผายกันอ่ะ ผายปอด แม่เดี๋ยวคนดูไม่เห็น
เข้าไปถูกท่าแล้ว
เดี๋ยวคนดูไม่เห็นคุณขึ้นนี่เลย นี่คุณอย่างนี้เลยนี่
โอ้เก่งเหลือเกินเล่นเองไป
ไอ้บ้ากูผู้กำกับ ผายปอด
ผู้กำกับ
และอันนี้ไม่ได้นัดเขาด้วย เอาซะให้เต็มที่
ใช่มึงไม่ได้นัดกูด้วย
ผายปอด
ผายปอดเลย
จูบปากเลย เอาจริงนะน่ะ
เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดูนะครับผม
คุณหมอ ผมหัวใจเต้นแรงผิดปกติเป็นไรบ้าง
ระวังเป็นลมเหมือนเขานะครับผมต้องช่วยผายปอดไหมครับเนี่ย
คิมิโนโตะกันสิ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว กูดูท่าแล้วเอาจริงนั่นน่ะ ไม่รู้สึกกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกันครับ
คุณจะผายจริงๆเหรอคุณกล้าผายเหรอ
ก็คุณสั่งให้ผมผายอ่ะ
โอ๊ย ฉันเป็นลม
เป่าตูดเป่าตูด
เดี๋ยวผมช่วยเองผมช่วยเอง
เป่าตูดเลยเป่าตูดเลย
ผมช่วยเอง ผายปอด
นี่จะหึงอะไรนักหนาเนี่ย กูจะให้มีนจูบ
ฮะ
จะเอามีนจูบไม่เอารถโจกขี้ นี่มาคว่ำที่ปากกูอีกแล้วพี่สงสัยจะปลุกไม่ตื่นแล้วพี่จัดการเองดีกว่า
ใครร้องได้บ้าง
จะช่วยเหลือเขาว่า
อาจจะ ช่วยเรื่อง เอาเขาไว้ ร้องแค่นี้แหละไม่ต้องร้องเยอะ
อาจจะช่วยเหลือ
จะช่วยเหลือ
ช่วย
โอ้ย ผายขาดใจกันพอดี
จะช่วยเหลือเอาเขาไว้
อ่ะ
จะช่วยเหลือ
เอา
เอาเขาไว้
เอ้ยเอาเขาไว้
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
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 เฮ้ย ไหนลองบอกเอ้ยเนี่ยเอ้ย
เอ้ย
ไอ้เบลเอ้ย
เฮ้ย
อย่างนี้เลยนะ เอ้ยเอาเขาไว้
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
ยัง
เอออย่างนี้นะเอ้ยนะเอ้ยเอาเขาไว้
เอ้ยเอาเข้าไหว
มันดุไป
มันว้ากซะอีก
ไม่ได้มิน
นี่
ครับ
เอ้ย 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 เฮ้ยมึงตื่นเองดีกว่า ท่าทางพวกกูน่าจะแย่ว่ะ แย่แล้วแย่แล้วพวกเรา
ช่วยรวยครับ
เออ
อัศวินนาง
เออเออเอ้ย
รู้สึกตัว
เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ
ถ้าจะแย่พี่
คุณหมอเขามีภาวะอะไรครับเนี่ย
ไปแล้วจะเมีย
เอยไอ้หานรงค์เอย มันแสนช่วงมันตามล่า ข้าแม่ตัว ชั่วจริงแท้ แม่
เฮ้ยไอ้หนุ่มเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งบนเตียงก่อนหมอช่วยหนะฮะหมอไอ้คุณมีนมานี่มีนมานี่ดิ มาช่วยมันหน่อยดิ
ตอนนี้เขาเป็นอาการยังไงครับคุณหมอ
เนี่ยมานั่งนวดบีบนวดมัน
ไหวไหมครับคุณ
คิมิโนโตะกันเซนนัง
โอ้ย
ทำไมล่ะ
ปวดคอ
ไหนเองลองนั่งสิ
แม่ง
ค่อยดีขึ้นบ้าง
เป็นโจร
อาจารย์ไทเกอร์เชิญนั่งนี่ครับ
โจรวาย
ขอโทษนะครับพี่
อืม
ครับผม